เรามาชมความงดงามของ พ่อพายเอกชัยกันใกล้ๆนะครับ ซึ่งเป็น ช้างที่มีความงดงามอย่างมากเลยนะครับมีความงดงามมากนะ ที่มีประเด็นกันเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งใครไม่เคยได้มา เห็นกับตาตัวเองก็คงจะไม่ทราบนะครับถ้าใครได้มาสัมผัสกับตาตัวเองจะเห็นว่า พ่อพายเอกชัยเนี่ยมีความสง่าแล้วก็งดงามด้วยนะครับ มีความสง่างดงามมากนะครับ
โอ้ยไม่กินเพียง พ่อพายจ้า พ่อพาย
พ่อพายเอกชัย พ่อพายเอกชัย นะยืนค้างเลย
ไม่ไปแล้ว
พ่อพายเอกชัยนะมาแล้วนะ ความสง่าความสวยงาม <coughs> นะครับ ลักษณะผิวพรรณ หล่อมากนะหล่อมากบอกตรงนะครับ เป็นช้างที่มีความสง่า
หนูจะรอดวิ่งไป
นะครับ ดูที่ความสง่าความงดงาม
เอาลูกค้าถ่ายตั้งหลายรูป หนูไม่ได้ส่งลูกค้าพี่หนูส่งลูกพี่กับไอทีมอ่ะ หนูถ่ายแค่สองรูปพี่คู่กับช้า
พ่อพายสับปะรด เดี๋ยวเพี้ยงมานะแตกนะ พ่อพายจ๋า พ่อพาย พ่อพาย
พ่อพาย
โชคดี ร่ำรวยเป็นเศรษฐี
<laughs> พ่อพายยกงวงด้วย พ่อพาย
พ่อพายจ๋า
ขอถ่ายรูปหน่อยพ่อพาย
พ่อพายจ๋า ให้ลูกใช้หนี้ใช้สินให้หมดนะ
สง่ามากเลยงดงามมากนะครับ
ขอให้มีบ้านใหญ่นะพ่อพายจ๋า ใช้หนี้หมดนะเดี๋ยวจะมาใหม่ พ่อพายจ๋า คนเล่นนะ พ่อพายจ๋า
สวยงามมากเนาะ
พ่อพาย
แม่หันมาแล้ว
พ่อพายจ๋า อ๋อหักเอาต้นออก เอาแต่หัวไปกิน
ดูไหม ท่านเป็นช้างที่ วิเศษมากเลย <coughs> นะฮะ สับปะรดต้องเอา ตรง <coughs> ตรง หนามออกนะเอาแต่ลูก
พ่อพายจ๋า
ขนาดหน่อไม้ยัง
ผู้หญิงก็จะให้เผลอๆนั่งเผลอๆเอาไฟให้เลย
เอาออก
คนขอทำไม่เผลอไม่ได้เอาใส่หัวให้
สวยงดงามมาก เห็นไหม นะใครได้ มาชมด้วยตัวเองก็ถือว่าพลาดนะ เพราะฉะนั้นยังมีคนหลายๆคนที่เขามา ชื่นชมบารมี นะครับ พ่อพลายเอกชัยเนี่ย ก็มีตลอดทั้งวัน นะครับมีตลอดทั้งวันนะซึ่งมาก็รู้สึกว่าแต่ละคนเนี่ย ยิ้มแย้มกลับไปนะแล้วก็ คือมีความสุข นะครับเหมือนสุขสมหวังที่ได้มานะ ซึ่งก็ เราก็ดีใจนะที่ได้มาเห็นความงดงามนะ ลูกตาต้องมองดีๆจะเห็นขาวขนลุกเลยนะแต่ถ้ามองตา บางคนมองอาจจะไม่เห็นนะ แต่แม้แต่ลูกตาขาวเลย นะเป็นช้างเผือกที่งดงามนะครับ งดงามมาก นะครับ ตามคชลักษณ์ กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ก็เนาะฟันฝ่าอุปสรรค เยอะมาก นะครับ ดูเขาจะกินหน่อไม้เขาก็ต้อง <coughs> ปอกเปลือกเอาแต่อ่อนๆนะ เนี่ยดูดิ เป็นอะไรที่อัจฉริยะมากเลย เดี๋ยวเขาหยิบหน่อไม้ไปแล้วเขาจะหักตรงยอด แล้วก็ งับแล้วก็ลอกเอาเปลือก สวยครับสวย
สวยมากจ้า พ่อพายจ๋า พ่อพาย